สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ เปิดไพ่ทายดวง ดวงลายปักษ์นะคะ 17 ถึง 31 มกราคม 2565 ชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวมาติดตามรับฟังรับชมกันเลยนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ เป็นดวงเฉพาะคลิปสั้นๆ ช่วง 2 สัปดาห์เท่านั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าคนวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สิ่งใดที่ดี สิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวัง เดี๋ยวเรามาดูกันทั้งเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักนะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 3 คำถาม 99 บาทเท่านั้น ใครสนใจ lock screen wallpaper เสริมดวงก็ทักแชทกันเข้ามาได้ หรือใครสนใจจุดเทียนมงคลเสริมดวง 26 มกราคมนี้ทำพิธีช่วงค่ำนะจ๊ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ช่วงนี้นานๆเจอกันที ก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ คนวันอาทิตย์ จะบอกว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมเนี่ย ตั้งแต่ดาวหลายๆดวงย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารหรือว่าเป็นดาวอาทิตย์เองก็ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เงิน เตรียมตัวรับทรัพย์ เตรียมตัวรับเงินก้อนได้เลยค่ะ ทั้งเงินจากในประเทศและทั้งเงินจากต่างประเทศนะ ธุรกิจลงทุนเล่นหุ้นมีผลกำไร ไพ่ที่เกี่ยวกับการลงทุนค่อนข้างที่จะโดดเด่น ไพ่ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่หวังตั้งใจ คิดอยากจะทำอะไรเนี่ย คิดแล้วให้หนักแน่น คิดแล้วอย่าลังเล คิดแล้วอย่าโลเล บางครั้งเนี่ย คนวันอาทิตย์น่ะเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง มีความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ แต่บทจะไม่มั่นใจก็ไม่มั่นใจอะไรเลยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย คิดตัดสินใจ ทำอะไรแล้วจงหนักแน่นและอย่าลังเลอย่าโลเล แล้วในเรื่องของเงินทองตอนนี้เนี่ยมากับไพ่10เหรียญ บ้านรถทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ มันหมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนจากคนในครอบครัว คุณอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคุณอาจจะมีรายได้ที่คุณพ่อคุณแม่ให้มรดกทรัพย์สิน หรือการแบ่งปัน อีกนัยยะหนึ่งความหมายของไพ่10เหรียญนั่นหมายความว่า คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องมีเรื่องของ คนสักคนหนึ่งคอยชี้แนะแนวทาง ทำแบบนั้นรวย ทำแบบนี้รวย ช่วยให้คำแนะนำที่ดี ช่วยให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ค่ะ ดังนั้นเรื่องเงินทองของคนวันอาทิตย์ในช่วง2สัปดาห์นี้ อู้ฟู่หรูหราหมาเห่ามาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คุณได้ชื่นใจเรื่องเงิน พรุ่งนี้หวยออกนะ มีเลขกันหรือยังนะจ๊ะ เลขเด่นของคนของคนวันอาทิตย์คือเลข3นะ 3 ไปจับคู่กับอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเลข33ก็ตามได้เช่นกัน ช่วงนี้ ภาษีสังคม กิน เที่ยว เพื่อนฝูง หรือใส่ซอง งานบวชงานแต่งต่างๆ งานรับปริญญาต่างๆ ก็เตรียมเงินใส่ซองไว้ด้วยละกัน ช่วงนี้พบปะผู้คนเยอะหน่อย หรือได้ออกงานสังคมบ่อย ภาษีสังคมค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะ ส่วนในเรื่องของการงานโดยรวมไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัว ขอแค่คุณมีความคล่องแคล่วว่องไว ขอแค่คุณมีความตื่นเต้นและตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา พร้อมที่จะส่งเสริมตัวเองไปสู่ความสำเร็จ คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้า ความหมายของไพ่สามไม้เท้าเนี่ย มันเป็นเรื่องของความสมหวังในสิ่งที่คุณตั้งใจแล้วก็ มีคนให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์ รวมไปถึงใครที่กำลังจะสอบราชการ หรือใครก็ตามที่กำลังรอผลการสอบอยู่ 3ถ้วย คนวันอาทิตย์มีเกณฑ์สอบติด หรือแม้แต่ใครที่กำลังจะเปลี่ยนงาน หรือมองหาความก้าวหน้าให้กับตัวเอง หางานใหม่ บางคนหาที่เรียนใหม่ การสอบแข่งขันต่างๆ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี และมีโอกาสได้รับข่าวดีค่ะ เตือนอย่างเดียว ความดื้อรั้น คนวันอาทิตย์บอกไปแล้วนะว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่มีความดื้อรั้น มีความเอาแต่ใจ ด้วยความที่ว่าพระอาทิตย์คือศูนย์กลางของจักรวาล คุณเนี่ยจะต้องให้ทุกคนหมุนรอบตัวคุณ ความดื้อรั้น ความเอาแต่ใจ ใครบอกใครเตือนใครห้ามไม่ฟัง จะบอกว่าถ้าเราต้องการคำแนะนำจากผู้อื่น ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่น ก็จงเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนอื่นบ้าง ยกเว้น คุณไม่ชอบความวุ่นวาย อยากจะทำอะไรอยู่คนเดียว อยากจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวก็อยู่ในคอมฟอร์ตโซนนะคะ หันหลังให้กับความวุ่นวาย แล้วมีสมาธิ มีสติกับสิ่งที่คุณกำลังทำ เป็นเรื่องที่ดีนะ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักของคนวันอาทิตย์เนี่ย กรณีคนโสด พบปะสังสรรค์บอกแล้วว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย คนวันอาทิตย์ จะเดินทางบ่อย จะเข้าสังคมบ่อย อาจจะได้เจอคนนั้น อาจจะได้เจอคนนี้ แล้วอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับใครบางคน หรือ เพื่อนฝูงตัวดีของคุณนั่นแหละ แนะนำ connection ดีๆมาให้ แนะนำคนดีๆมาให้ อาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งจากการออกงานสังคม แล้วค่อยๆเรียนรู้ดูใจ แล้วค่อยๆสานความสัมพันธ์กันไปแบบนั้นก็ได้เช่นกัน แต่ในกรณีที่คนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็ดูๆกันไป เปรียบเสมือนมิตรแท้ เปรียบเสมือนเพื่อนแท้ วันหนึ่งถ้ามันตกลงปรงใจคำว่าเพื่อนมันจะเลื่อนเป็นความผูกพัน แล้วสถานะมันจะเปลี่ยนไป ความรักเกิดจากความใกล้ชิด เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ความใกล้ชิดสนิทสนมให้เป็นประโยชน์ แล้วต่างฝ่ายต่างร่วมมือกัน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อย่าเอาแต่ใจมากจนเกินไป สอดคล้อง ไปถึงคนที่มีคู่แล้ว มีคู่แล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะทำอะไรก็ได้นะ ต่อให้แฟนคุณเนี่ยน่าเบื่อจืดชืดอะไรยังไงใดๆก็ตามแต่ แต่เขารักคุณหนักแน่นกับคุณแล้วจริงจังกับคุณ และที่สำคัญ เขาเปย์คุณ เขาเปย์คุณ เขายอมจ่ายเพื่อคุณ การที่เรารักเดียวใจเดียว การที่เขารักเดียวใจเดียวเนี่ย บางครั้งมันอาจจะดูน่าเบื่อ มันไม่ตื่นเต้นใช่ไหม มันไม่เหมือนการคุยกับคนนั้น การคุยกับคนนี้ คุณก็ลองมองหาวิธีที่จะทำให้ความรักของคุณไม่น่าเบื่อดูสิ ลดความคาดหวัง ลดความเอาแต่ใจลงบ้าง แล้วหาจุดกึ่งกลางระหว่างกัน ไปกินข้าวนอกบ้านกันไหม ไปเที่ยวนอกบ้านกันไหม คือลองหาอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วเติมเต็มความหวาน เติมเต็มความสุขของชีวิตคู่ต่างคนต่างร่วมมือกันยังไงมันก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มันอาจจะซื่อบื้อบ้าง มันอาจจะเบื่อเบื่อบ้าง แต่เขาก็รักจริงนะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหัวใจมาครบ ดังนั้นหมั่นตรวจสุขภาพ หมั่นดูแลสุขภาพด้วย บางคนนั่งนานปวดหลังปวดเอวไม่เท่าไหร่แต่นั่งนานๆ ไม่ออกกำลังกายไม่บริหารเลยก็อาจจะอ้วนลงพุงได้ ดังนั้นดูแลเรื่องของคอเลสเตอรอลกับค่าน้ำตาลด้วยนะจ๊ะ ไหว้ขอพรพระพิฆเนศเสริมดวงสำหรับชาววันอาทิตย์ สีมงคลคือสีแดงนะคะ สีมงคลคือสีแดง สีส้ม หรือสีเหลือง เลขมงคลคือเลข 3 นะ นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีอะไรต้องกังวล ขอเป็นกำลังใจให้คนวันอาทิตย์ทุกท่าน สนใจดูดวงด้วยกันทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ